น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยง
นายอธิวัฒน์ สุคนธประดิษฐ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดเผยว่า ในช่วงฤดูฝน เกิดมรสุมหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน เกิดภัยธรรมชาติ น้ำหลาก ดินถล่ม สร้างความเสียหายให้กับประชาชน ทั้งกรมทรัพยากรน้ำ ได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ในการป้องกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่เสี่ยง โดยจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำท่าและน้ำฝนตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งได้ปรับปรุงสถานีเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning สมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานทุกพื้นที่ พร้อมยังอบรมผู้รอบรู้ แกนนำหมู่บ้าน ในแต่ละพื้นที่เฝ้าระวังภัยธรรมชาติ ได้มีความชำนาญในการเตือนภัยล่วงหน้าของสถานี Early Warning
ครับในเรื่องของการเฝ้าระวังเตือนภัยใน ฤดูฝนขณะนี้นะครับทางกรมทรัพยากรน้ำเราเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเฝ้าระวังเตือนภัยโดยเฉพาะเรามีเครื่องเตือนภัยที่เรียกว่า Early Warning นะครับมีทั้งหมด 1,546 สถานีทั่วประเทศนะครับ76 จังหวัดซึ่งขณะนี้แล้วเนี่ยเรามีการซ่อมบำรุงเนี่ยไปแล้วกว่า 90% นะครับที่จะเตรียมรับสถานการณ์ฤดูฝนที่กำลังมาในขณะนี้นะครับซึ่งในพื้นที่ ที่มากที่สุดก็คือในพื้นที่ของภาคเหนือ นะครับภาคเหนือตอนบนเนี่ยเรามีทั้งหมดเนี่ย8จังหวัดด้วยกันรวมทั้งหมดเนี่ย643 สถานีนะครับซึ่งขณะนี้เราพร้อม เตรียมพร้อมแล้วที่จะรองรับในเรื่องของการเฝ้าระวังการเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชน8จังหวัดนะครับซึ่งเราได้มีการซ่อมบำรุง แล้วเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับของ เฉพาะของ8จังหวัดเนี่ยนะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับคาดว่าเราจะรายงานสถานการณ์เนี่ยให้กับทางจังหวัดทั้ง8จังหวัดทางปภ.จังหวัดรวมทั้งอำเภอและก็ท้องถิ่นนะครับให้ได้รับข่าวสารทันท่วงที กับสถานการณ์ที่จะถึงเกิดขึ้น ในครั้งนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะครับที่ขณะนี้เนี่ยเป็นฤดูฝนปกติ นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีฝนตกทั่วบริเวณนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้นะครับแต่ขณะนี้นะปริมาณน้ำเนี่ยที่จะเข้าอ่างเนี่ยประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งปริมาณน้ำฝนยังรองรับ เข้าในอ่างได้อีกจำนวนมาก ประกอบกับถ้าน้ำหลากลงไปถึงทางพื้นที่ภาคกลางเนี่ยคาดว่าขณะนี้น้ำหลากยังไม่มากเท่าที่ควรนะครับ เรายังสามารถรองรับสถานการณ์ของน้ำที่จะเข้าอ่างได้อีกจำนวนมากครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยครับกรมทรัพยากรน้ำเราเนี่ยมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการที่จะเฝ้า ในเรื่องของการช่วยเหลืออุทกภัย เรามีเครื่องสูบน้ำทั้งหมดเนี่ย313 เครื่องเนี่ยนะครับทั่วประเทศนะครับเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 11 ภาคด้วยกันนะครับ ซึ่งขณะนี้เรามีเจ้าหน้าที่เนี่ย รวมแล้วเนี่ย200 กว่า คนเนี่ยนะครับที่ประจำอยู่ในพื้นที่ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกน้ำนะครับ หรือแม้แต่ศูนย์จ่ายน้ำดื่มนี่นะครับ ซึ่งในภาคเหนือทาง 8 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยเรามีศูนย์จ่ายน้ำอยู่ 6 แห่งด้วยกันนะครับ 6 แห่งด้วยกัน มีในทั้งจังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายนะครับ แม่ฮ่องสอนก็มีนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเรามีการแจกจ่ายน้ำ ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละประมาณเนี่ย1 ล้านกว่าลิตรนะครับ 7 แห่งเนี่ยนะครับ ซึ่งจะทุ่นค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้มากพอสมควรนะครับ ทางกรมทรัพยากรน้ำก็ต้องวอนพี่น้องประชาชนเนี่ยครับเราต้องช่วยน้ำกันอย่างประหยัดนะครับ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้นโยบายว่าในเรื่องของน้ำเนี่ยเราต้อง บูรณาการร่วมกัน ไม่ใช่จะเป็นเฉพาะกรมทรัพยากรน้ำอย่างเดียวนะครับ เราต้องร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วย ในเรื่องที่เราจะให้น้ำเนี่ยถ้าน้ำผิวดินไม่เพียงพอ ก็ต้องมีการสำรวจว่าน้ำบาดาลมีไหม ก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นในการขุดลอกในการเติมน้ำนะครับ รวมทั้งธนาคารน้ำใต้ดินที่มีนโยบายทางท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยครับ ซึ่งขณะนี้ทางกรมทรัพยากรน้ำกับกรมทรัพยากรน้ำเราได้มีการประสานความร่วมมือในเรื่องของการสำรวจพื้นที่อย่างจริงจังครับ
ครับและ